จังหวัดเล็กๆในหุบเขาที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ มีสถานที่เที่ยวหลากหลาย มีทั้งวัดที่เป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่น หรือจะเดินเล่นในเมืองหาของกิน ชมวิวภูเขาสูง แวะคาเฟ่ แลวิถีชีวิต เช็คอินเส้นทาง ต้องห้ามพลาดถนนสวย และทั้งหมดนี้ที่ผมพูดถึงนั่นก็คือ จังหวัดน่าน
เนี่ยเช้าอยู่เลย7:10ครับ ดูบรรยากาศตอนเช้าครับ ที่หมู่บ้านสปันหมอกลงปกคลุมเต็มหมดเลยครับ มองอะไรแทบไม่เห็น
และนี่คือแผนที่การเดินทางเป็นวงกลมของเราในรถทริปนี้ครับ